คะ ให้เราคำนวณ หา ว่า ถ้าเขาออกแรงกระทำกับวัตถุ แล้ววัตถุเนี่ยจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ อันนี้คือวัตถุมันอยู่นิ่ง แล้วก็มีแรงมากระทำเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตัน โดยที่เขาให้อะไรมา เขาให้แรงเสียดทานสถิตมา แล้วก็ให้สัมประสิทธิ์ก็คือค่ามิว ของแรงเสียดทานจลน์นะคะ ก็คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ ศูนย์จุดสาม ข้อนี้ต้องคำนวณหาแรงเสียดทาน โดยที่แรงเสียดทานมีสองประเภทนะคะ ก็คือแรงเสียดทานสถิต กับแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานสถิตเนี่ยคือ F S แต่ครูเขียน K อ่ะ F S คือแรงเสียดทานสถิต เราจะได้แรงเสียดทานสถิตนะคะ เอฟ เอส เท่ากับ มิว S คูณ N อันนี้คือสูตร จากนั้นนักเรียนก็แทนค่า มิว S คืออะไร ก็คือสัมประสิทธิ์อันนี้ ศูนย์จุดหก N ล่ะ N ทราบไหม N เราทราบจากไหน N เท่ากับ เอ็ม จี N ชี้ขึ้น เอ็ม จี ชี้ลง M มีค่าเท่ากับ เท่านี้ ดังนั้น เอ็ม จี ก็คือ สามสิบ คูณกับ สิบ เพราะ สิบ คืออันนี้นะ จากนั้นนะคะ เอามาแทนตรงนี้ ได้เท่าไหร่ สามร้อย ใช่ไหมคะ พอเป็นแบบนี้แล้วนักเรียนก็เอามันมาคูณกัน ศูนย์จุดหก คูณ สามร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้คือ แรงเสียดทานสถิต ต่อมาเราจะต้องคำนวณหาแรงเสียดทานจลน์ คือ เอฟ เค มีค่าเท่ากับ มิว เค คูณ N N เท่าเดิมไหม N เนี่ยเท่าเดิม ก็คือเท่าไหร่เอ่ย สามร้อย แต่ตรงเนี้ยเท่าเดิมไหม ตรงนี้เท่าเดิมไหม ไม่นะคะ เพราะว่ามันเป็น มิว เค นักเรียนจะต้องเอา มิว เค ก็คือตรงเนี้ยมาใส่ ตอบอะไรข้อนี้ ตอบว่า ศูนย์จุดสาม คูณ สามร้อย ตอบ เก้าสิบ นิวตัน ดังนั้นเนี่ยแรงเสียดทานขณะที่วัตถุ เคลื่อนที่มีอยู่ เก้าสิบ นิวตัน แต่แรงเสียดทานขณะที่ วัตถุอยู่นิ่งเนี่ยมีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเลย แล้วนักเรียนคิดว่า อันไหนจะชนะนะ ก็ต้องเป็นอันข้างบนใช่ไหมคะ คือแรงเสียดทานสถิต ดังนั้นเนี่ยแรงเสียดทานสถิตมีมากกว่า วัตถุเคลื่อนที่ไหม ไม่นะคะ ดังนั้นตอบข้อไหน ตอบข้อที่ สี่ ข้อ สิบห้า นะ ตอบข้อที่สี่ค่ะ